สวัสดีครับ ผมนายช่าง Bigwing อุบลราชธานีครับ วันนี้นะครับผมก็จะได้มาแนะนำนะครับ ขับขี่รถทุกครั้งนะครับ ต้องเช็คด้วยกันอยู่ที่ สี่ อย่างครับ สี่ อย่าง ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือนะครับ เปิดสวิตช์ดูนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกอย่างแรกนะครับก็คือ มีเหมาะสมกับที่เราจะเดินทางไหม ดูที่เกจรถอาจจะไม่ถูกเท่าไหร่นะครับ ก็คือเทคนิคการดูที่ถูกต้องก็คือเปิดฝาถังนะครับ แล้วเขย่าดูนะครับ ว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางไหมนะครับ ถ้าเพียงพอก็คือล็อกเสร็จนะครับ ปิดฝาถังให้เรียบร้อย ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองก็คือ ตรวจสอบ เบรกนะครับ จะมีด้วยกันอยู่ สาม เบรกนะครับ ถ้าเป็นพวกรถมีคลัตช์นะครับ ก็คือจะมีเบรกหน้าและเบรกหลังและก็เบรกเครื่องยนต์นะครับ เทคนิคการดูนะครับก็คือนะครับบีบเบรกหน้า สี่ นิ้วนะครับ แล้วก็ขยมนะครับดูนะครับ ถ้าเป็นเบรกหลังก็คือกดแล้วก็ขยมท้ายดูนะครับ ตัวที่สาม ลมยางนะครับ ลมยางนะครับ ดูทั้งสอง ล้อนะครับ ก็คือล้อหน้าและล้อหลัง วิธีการบีบดูลมยางนะครับ ใช้หัวแม่โป้นะครับ กดที่หน้ายางนะครับ ทั้งสองล้อ ในกรณีลมยางนะครับ ถ้าเป็นรถบิ๊กไบค์นะครับ ก็คือล้อหน้า ตามมาตรฐานนะครับ ก็คือประมาณ สามสิบหก ปอนด์นะครับ ถ้าเป็นล้อหลังก็ สี่สิบเอ็ด ปอนด์แล้วแต่นะครับ ถ้าซ้อนสอง น้ำหนักคนเรามันจะไม่เท่ากัน ก็คือแล้วแต่ครับล้อล้อหลังนี้สามารถเติมเพิ่มได้อีกนะครับ ตัวที่สี่นะครับก็คือระบบไฟนะครับ เช็คดูนะครับ ระบบไฟเลี้ยว นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ทั้งสองข้าง ไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟต่ำไฟสูง ไฟเบรกนะครับ ครับสวิตช์แต้นะครับ ติดไหมครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือนะครับ เช็คก่อนออกเดินทางทุกครั้ง แล้วก็เราจะได้ปลอดภัยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าในกรณีที่นะครับ โซ่นะครับ ถ้าเป็นรถเกียร์นะครับ มันก็จะได้มีการบำรุงรักษาโซ่ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือนะครับใช้ ก่อนที่เราจะฉีดน้ำยาหล่อลื่นก็คือใช้ผ้านะครับ เช็ดโซ่ก่อนนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำยาหล่อลื่นนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่คือนะครับหลักๆนะครับ เช็คง่ายๆนะครับ ที่เราทำที่บ้านก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าศูนย์บริการนะครับ เวลาเราจะออกเดินทางไกลครับ สามารถเช็คตัวเช็คเองได้นะครับ